สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราใจสบาย .com จะมาพูดถึงคำว่า ติ่ง โดยแต่เดิมแล้วคำว่าติ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้คู่กันไปกับคำว่าเกรียน เพื่อแสดงถึงเด็กมัธยมต้น ที่มีพฤติกรรมในด้านลบเสียส่วนใหญ่ โดยเกรียนจะหมายถึงเด็กผู้ชาย และติ่งจะหมายถึงเด็กผู้หญิง ต่อมาคำว่าติ่งกลายมาเป็นคำเรียกของพวกที่คลั่งไคล้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นดารา นักร้อง หรือสิ่งของ ซึ่งจะใช้ความชอบส่วนตัวมานำหน้าเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล โดยไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไง และติ่งที่เป็นกระแสมากที่สุดคือ ติ่งเกาหลี ติ่งเกาหลีนั้น ในสมองจะมีแต่ความเป็นเกาหลีเต็มไปหมด และจะเชิดชูเกาหลีให้เป็นอันดับหนึ่งตลอดในทุกๆด้าน โดยติ่งเกาหลีจะคอยติดตามวนเวียนสืบเสาะอยู่แต่กับสิ่งที่ตนเองคลั่งไคล้โดยเฉพาะศิลปินเกาหลี และถ้ามีใครมาว่าร้ายในสิ่งที่ติ่งเกาหลีคลั่งไคล้อยู่แล้วก็ ติ่งเกาหลีจะออกตัวปกป้องอย่างสุดชีวิต สิ่งที่ติ่งเกาหลีจะทนไม่ได้มากที่สุด คือการมีคนมาว่าร้ายศิลปินเกาหลีในบอร์ดต่างๆ ติ่งเกาหลีจะรวมพลังกันมาสู้รบ อย่างถึงพริกถึงขิงเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของศิลปินเกาหลี แต่ถึงอย่างไรเมื่อมีด้านลบก็ย่อมต้องมีด้านบวก โดยติ่งเกาหลีนั้น เพื่อที่จะสามารถติดตามศิลปินได้อย่างไร้ปัญหากับทางบ้าน จึงจะต้องขยันเรียนและทำผลการเรียนออกมาให้ดี เพื่อที่จะบอกได้ว่า ถึงแม้จะตามศิลปิน แต่การเรียนก็ไม่ตกนั่นเอง และติ่งเกาหลีนั้นก็สามารถศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจในภาษาเกาหลีได้ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน และเขียน ติ่งเกาหลีจะมีความจำเป็นเลิศ ไม่ว่าจะวัน เวลา หรือสถานที่ที่ศิลปินเคยไป วันเกิด วันจัดคอนเสิร์ต ทุกอย่าง ติ่งเกาหลีจะจำได้อย่างขึ้นใจ มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม เพื่อนำมาซื้อในสิ่งที่ติ่งเกาหลีวาดฝันไว้ เมื่อนำข้อดีทั้งหลายมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันหรือการทำงาน ติ่งเกาหลีก็จะกลายมาเป็นบุคลากรชั้นเลิศได้อย่างสบายๆ